เฮ้ย งานเยอะจริงเลยเฮ้ยนี่ มีอะไรเหรอ เฮ้ยจะ เออคือตัดผมใหม่เหรอ เปล่านี่ คือมันเหมือนในโฆษณาเลยอะนะ เวลาที่แบบ เอ่อ ตอนที่แม่งสะบัดสะบัดผมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย จริงเหรอ อ่ะอาพองอะอืม เฮ้ย บีบชิมครีมจุ่มนมทุย
Sexy and free.
แชมพูของผู้หญิงนั้นไม่ได้สร้างมาเพื่อคุณ Dove for Men สำหรับผู้ชายเท่านั้น